สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับคลิปนี้คลิปดวงชะตาเดือนมิถุนายน 2564 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับและก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนนะ ดาวประจำตัวก็คือดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธยังอยู่ในภพวินาศอยู่นะแถมยังเจอคู่ศัตรูนะก็คือราหูซะด้วยนะ พระอาทิตย์กุมลัคนาครับตั้งแต่วันที่15มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับดาวอังคารครับอยู่หน้าลัคนาดาวอังคารคือเจ้าเรือนลาภะมาอยู่ตรงนี้นะครับกระดุมพระเนี่ยถือว่าโอเค แล้วก็ดาวศุกร์นะดาวศุกร์ก็มาอยู่ด้วยกันเป็นคู่มิตรนะ พระพฤหัสเป็นยังไงพระพฤหัสเนี่ยก็ยังอยู่ภพที่9อยู่ภพที่9ภพสุภะพฤหัสเป็น9ธรรมเกณฑ์นะ เสาร์เจ้าเรือนมรณะอยู่ยั้งยืนยงนะยังอยู่มรณะไปอีกนานนะ2566นะ แล้วก็ดาวพระเกตครับโคจรอยู่ที่ราศีกันนะภพที่4ของดวงชะตาราหูก็อยู่ที่ภพวินาศเช่นกันอ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันว่าเป็นยังไงนะพระจันทร์เนี่ยไม่ต้องไปดูเดี๋ยวไปดูรายสัปดาห์นะไปดูที่คลิปรายสัปดาห์เพราะว่าพระจันทร์เนี่ยอันนี้ก็คือวางตำแหน่งไว้วันสิ้นเดือนวันที่30มิถุนายนนะครับแต่ในการเคลื่อนไหวของพระจันทร์เนี่ยไปติดตามในคลิปรายสัปดาห์ได้จะลีลาของพระจันทร์ในการเดินแต่ละราศีเนี่ย2วันครึ่งเปลี่ยน2วันครึ่งเปลี่ยนเนี่ยมันมีผลต่อดวงชะตาในแบบ รายสัปดาห์ที่ชัดเจนนะครับ ลัคนาราศีมิถุนเริ่มที่ดาวประจำตัวครับดาวพระพุธอยู่ภพวินาศไปเจอกับราหู ตนุวินาศ ตนุวินาศวินาศนี่ ก็ต้องแปลว่าไม่ค่อยดีแหละมันแปลว่าเสียหายพังทลายนะครับแปลว่าหลบเล้นเบื้องลึกเบื้องหลัง ดาวประจำตัวไปตกภพวินาศ เขาเรียกว่าช่วงนี้ก็ยังเขาเรียกว่าต้อง เก็บตัวเก็บเนื้อเก็บตัวนะ work from home ไปก่อนทีนี้ไปอยู่กับราหูเนี่ยเป็นยังไง ต้องบอกว่าหลังจากวันที่15มิถุนายนนะครับ มันจะโอเคขึ้นเนื่องจากดาวพระอาทิตย์เนี่ยโคจรคือพุธกับราหูก็เป็นคู่วิวาทกันอยู่แล้วแต่วิวาทในเรือนวินาศเนี่ยมันก็ไม่เสียหายเขาเรียกว่า ดาวร้ายๆนะครับดาวร้ายๆหรือดาวคู่ศัตรูดาวอะไรพวกนี้ ไปอยู่ในทุสถานภพเช่นอริมรณะวินาศเนี่ย อันเนี้ย น่าจะดีกว่าเสียเพราะว่าเขาเรียกว่าไอ้จุดที่มันวุ่นวายผกผัน รุนแรงเนี่ย มันวินาศมันมรณะมันอะไรไปนะครับอันเนี้ยถือว่าโอเคนะอาจจะมีปัญหาหน่อยนะมีปัญหาหน่อยเขาเรียกว่ามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เพราะว่าดาวราหูมาจากภพสุภะนะเนี่ยแล้วมาเป็นคู่วิวาท พุธอันตรพานวิวาทราหูนะเนี่ยก็แต่ไปอยู่ในภพวินาศเนี่ยมันก็คือจบไปพูดง่ายท่านก็ต้องเขาเรียกว่าหลบได้หลบเลี่ยงได้เลี่ยงนะ อย่าเพิ่งไปมีปัญหาใครมีโอกาสครับที่จะทะเลาะเบาะแว้งรวมทั้งเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อเครดิตการกู้หนี้ยืมสิน ถ้าท่านเป็นเจ้าหนี้แน่นอน <laughs> สถานการณ์แบบนี้นะลูกหนี้ทั้งหลายก็คงจะลำบากนะในการที่จะเรียกว่า ชดใช้ค่าเสียหายหรือว่าติดหนี้ใช้หนี้อะไรกันเนี่ยนะอันนี้มันจะมีผลเพราะว่าดาวคู่นี้เป็นดาวเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ที่เกี่ยวกับเรื่องของหนี้สิน หนี้สินระวังว่าเขาเรียกว่าการไปติดตามทวงถามเนี่ยก็อาจจะต้องเขาเรียกว่า อย่าใช้ความรุนแรงนะเพราะถ้าใช้ความรุนแรงเนี่ยมันจะจบไม่สวยเพราะ คู่ดาวเนี่ยเป็นคู่แห่งการวิวาทโดยเฉพาะนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะ แต่พ้นวันที่15ไปแล้วเนี่ยโอเคเนื่องจากดาวอาทิตย์มากุมลักแล้วนะดาวอาทิตย์มากุมลักก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะแล้วก็ไม่มีดาวอื่นมาวุ่นวายปนๆอย่างเงี้ยเนี่ยดาวอาทิตย์ก็ส่งแสงเต็มที่นะครับถือว่าดีนะและลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเป็นราศีเขาเรียกว่านระราศีนะนระสุริยะเรืองรังสีโสระชีวะมีถูกต้องอีกองค์สุริเยนทรงยศ สี่สถานเลิศแล้วยศนั้นนาพันนี่นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะดาวอังคารมาจากเจ้าเรือนลาภะมาอยู่ในภพกระดุมพระการเงิน นะฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องทองโชคลาภยังมีอยู่นะเรียกว่าการใช้จ่ายการลงทุนอะไรก็ถือว่ายังโอเคแต่ก็ต้องระมัดระวังสักนิดนึง ดาวศุกร์ มาจากเรือนวินาศดาวศุกร์มาจากเรือน ปุตตะนะการลงทุนเนี่ยนะการลงทุนมันมีโชคลาภจริงๆ แต่มันจะวูบวาบ สำหรับผู้ที่เสี่ยงโชคในแบบเขาเรียกว่าอะไรอะวันที่1วันที่16อ่ะนี่ไม่มีปัญหาเพราะมันเสี่ยงสูง <laughs> ไม่ได้มันก็เสียไปเลยถูกไหมแต่ประเภทที่นักลงทุนนักหุ้นนักเทรดทั้งหลายเนี่ยอาจจะต้องแหมนะ นิดนึงมันจะวูบวาบไงบางทีจังหวะขึ้นจังหวะลงเงี้ยเราเข้าผิดเข้าถูกบางทีได้กำไร วันนี้อีก7วันไปแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือต้องระมัดระวังรอบคอบนะในการลงทุนคือโชคลาภโอกาสโชคดียังมีอยู่นะครับแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังเพราะดาวศุกร์เขามาจากเรือนวินาศแล้วมาจากเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าเสี่ยง นะแปลว่าการเสี่ยงโชคการลงทุนการพนันก็ได้นะครับ ดังนั้นก็ต้องระวังและอีกจุดหนึ่งที่สำคัญเพราะอะไรนะดาวเสาร์เนี่ยเขาเล็ง ดาวเสาร์เล็งดาวศุกร์เนี่ยเป็นคู่ศัตรูอีกคู่หนึ่งดาวเสาร์อังคารเนี่ยอุบัติเหตุ แตกหัก ฉะนั้นต้องระมัดระวัง อย่างที่บอกว่าตอนนี้ถามว่ามีโชคมีลาภเนี่ยก็ มี เพียงแต่ว่าอันนี้พูดตรงๆนะ ทำอะไรช่วงนี้อย่าโลภนะเดือนมิถุนายนนะ ทำอะไรอย่าเพิ่งโลภยิ่งก่อนวันที่15นี่จังตำแหน่งยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะจังหวะยังไม่ดีเท่าที่ควรต้องระมัดระวังอย่างยิ่งหลังวันที่15ไปแล้วโอเคโชคลาภมีอ่ะหลังวันที่15มันก็มีวันที่16นะเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปรายสัปดาห์นะ ก็ลักษณะนี้นะถือว่าค่อนข้างโอเคนะดาวก็เรียงตัวกันสวยเห็นไหมเป็นครึ่งวงกลมเขาเรียกว่าดวงพระจันทร์ครึ่งซีกนะก็ถือว่าโอเค นะคือดาวพฤหัสยังอยู่ในมุมที่ดีธรรมเกณฑ์ท่านต้องใช้สติปัญญาให้มากนะ เนี่ยดาวพฤหัสตรีโกณลัคนาเห็นไหม ตรีโกณลัคนา ฉะนั้น เนี่ยดาวพฤหัสส่งแสงถึงและดาวอาทิตย์เข้ามาเห็นไหมคู่มิตร ดาวคู่มิตรนะอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะเขาเรียกว่าให้คุณในเรื่องของผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องของทางไกล ต่างประเทศอันนี้ถือว่าค่อนข้างโอเค นะครับเรื่องเสี่ยงโชคเรื่องลงทุนก็ ต้องใช้สติให้ดีรอบคอบให้ดีมันมีโอกาสครับวูบว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะ บางทีได้3วัน อีก2วันเสียอย่างเงี้ยพอในภาพรวมแล้วขาดทุนมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้งั้นต้องใจเย็นๆและระมัดระวังนะครับอันนี้ในเรื่องของการงานการงานก็ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยดาวเจ้าเรือนการงานก็อยู่ในภพสุภะนะกัมมะสุภะแปลว่าการงานเจริญรุ่งเรืองนะแล้วก็ เป็นภพที่9โยกถึงลัคนาแบบนี้ก็คือธรรมเกณฑ์ก็ให้คุณครับถือว่าให้คุณดีนะครับส่วนดาวเสาร์ไม่ต้องมันเป็นภาพรวม ถึง2ปีเลยแต่อย่างที่บอกอะเห็นไหมว่าถ้าเกิดดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยเขาเป็นเกษตรแบบนี้ อันนี้ไม่น่าห่วงไม่น่าห่วงนะครับเพียงแต่ว่าท่านต้องใช้ความอดทนในการเปลี่ยนแปลง คือ2ปีนี้จะเป็น2ปีที่ลัคนาราศีมิถุนเปลี่ยนแต่การเปลี่ยนแบบเสามันไม่ได้เปลี่ยนแบบ หักโค่นฉับพลันมันเป็นการเปลี่ยนแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยน2ปีหลังจากนี้ท่านหันกลับมามองชีวิตท่านจะเปลี่ยนไปแบบ พลิกฝ่ามือเลย นะแต่มันค่อยๆไปโดยที่ท่านไม่รู้ตัว ค่อยๆขยับค่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนงานเปลี่ยนสถานที่ทำงานเปลี่ยนที่เรียนเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยน ชีวิตอะไรครอบครัวที่อยู่อาศัยเนี่ยมันค่อยๆไปโดยทีละ step step โดยที่ท่านแบบไม่รู้ตัวเพราะท่านก็ดำเนินชีวิตต่อไปแต่พอหันกลับมาอ่ะ โอ้โหนี่เปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้เชียวหรือนี่จะเป็นลักษณะนี้นะนั้น ไม่ร้ายนะครับดาวเสาร์ตกมรณะเนี่ยก็ถือว่าคือเป็นเกษตรนะการเปลี่ยนแปลงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แน่นอนและมั่นคงนะไม่ต้องกลัว ดาวพระเกตราหูก่อนดีกว่าตัวแสบนะพระราหูนี่ภพที่9ภพสุภะมันจะเสียตรงที่พระราหูเนี่ย มาอยู่กับพุธเนี่ยซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านเนี่ยพุธอันตรพานวิวาทราหูอย่างที่บอกอะนะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องหนี้สินเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ย ก็เขาเรียกว่าต้องใช้ วาทศิลป์ให้ดีไม่ว่าท่านจะเป็นฝ่ายเจ้าหนี้หรือเป็นฝ่ายลูกหนี้นะครับ ค่อยแก้ปัญหาไป ส่วนใหญ่จะเป็นฝ่ายลูกหนี้มากกว่านะใช่ไหมก็ต้องอย่างเช่นบางทีเจ้าหนี้เราคืออะไรธนาคารนะ นอนแบงค์พวกบัตรเครดิตพวกอะไรพวกนี้ต่างๆนานานะหรือก็อะไรต่างๆนานาตามแล้วแต่ สภาพแวดล้อมนะทีเนี้ย แน่นอนในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ เงินมันขาดมือ ฝ่ายเขาเรียกว่าที่เป็นบริษัทเอกชนที่เป็นเจ้าหนี้ทั้งหลายเนี่ยเขาก็ต้องเร่งรัด แต่แล้วถ้าเกิดว่าถ้าท่านการเงินส่วนตัวของท่านยังโอเคยังอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดท่านไหนที่เขาเรียกว่ามันแย่นะมันไม่สามารถที่จะได้ตามกำหนดชำระอะไรเงี้ยบางทีท่านก็ต้องใจเย็นๆเขาอาจจะนั่นแหละธรรมชาตินั้นในการโทรตามในการล้วงเข้าไปในข้อมูลส่วนตัวในการติดตามหนี้เนี่ยอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของเขานะก็ต้องใจเย็นๆแล้วก็เขาเรียกว่า จัดการปัญหา นะแล้วก็จัดการเรื่องการเงินให้ดีนะเขาเรียกว่า money management นะครับก็ แต่อย่างเงี้ยดาวพฤหัสยังให้คุณช่วยเหลืออยู่ยังถือว่าค่อนข้างโอเค นะครับก็ ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวโชคลาภก็ยังดีอยู่เห็นไหมโชคลาภมาเป็นการเงินแบบนี้โอเค นะแล้วก็ ดาวเกตเนี่ยเข้าภพพันธุเห็นไหมเข้าภพพันธุ เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบรรพบุรุษทั้งหลายเนี่ยนะญาติพี่น้องเนี่ย ท่านก็เขาเรียกว่าโฟกัส นิดหนึ่ง บางทีอาจจะสวดมนต์ไหว้พระขอพร นะจัดหิ้งพระนะ ทำความสะอาดบ้านศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ศาลตายายขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพร บรรพบุรุษนะอากงอาม่าทั้งหลายนะว่าให้ช่วยหน่อยในช่วงนี้ อันนี้ในแง่ของคนที่กำลังมีปัญหานะแต่ว่า คือลัคนามิถุนเนี่ยก็อย่างที่บอกอ่ะ มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะแย่ดูสภาพนี้มันยังไม่แย่แต่มันก็ยังมีปัญหาคาราคาซังอยู่เท่านั้นเองนะใครที่มีปัญหาค่อนข้างที่จะเครียดหน่อยหนักหน่อยก็ต้องเขาเรียกว่าบริหารกันไปนะสิ่งนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมก็บอกได้ตามลักษณะของดวงดาวเท่านั้นแต่ทีนี้ดวงชะตาของแต่ละบุคคลเนี่ย มันแตกต่างแยกย่อยไปอีกเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าดวงเนี่ยผันแปรไปได้อีก เขาเรียกว่าเป็นพันกว่ารูปแบบนะอย่างลัคนาเดียวกันเนี่ยนะฟังก์ชันของดวงดาวในเวลาเกิดของแต่ละคนเนี่ย มันแปรผันไปได้พันกว่ารูปแบบฉะนั้นนะมัน ขอพูดในภาพรวม พูดในภาพรวมมันก็ตรงเกิน 50-60% แหละนะนี่ในภาพรวมของชาวลัคนาราศีมิถุนหมู่มากทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ต้องว่ากันไปนะ โอเคในภาพรวมนั้นถือว่าโอเคนะการงานดีนะโชคลาภมีนะหลังครึ่งเดือนไปแล้วเนี่ยนะดาวอาทิตย์มาเป็นองค์เกณฑ์แบบนี้ให้ความเข้มแข็งดีระมัดระวังเรื่องการเงินการเสี่ยงโชคสักนิดหนึ่งนะครับ รอบคอบแล้วก็เรื่องถ้าเกิดว่าสำหรับบางคนอาจจะไม่มีปัญหาก็ได้นะเรื่องหนี้สินเรื่องอะไรเงี้ย นะ ก็ถือว่าโชคดีนะแต่ถ้าใครมีปัญหาก็ต้องใจเย็นๆสักนิดนึงนะช่วงนี้อย่างที่บอก มันมีคู่ดาวเนี่ยตรงนี้อยู่นะก็ต้องบอกกันนะก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับยังไง ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็การ์ดอย่าตกนะครับช่วงนี้ยังไงสถานการณ์ก็ยังไม่ค่อยดีอยู่นะครับก็สวมหน้ากากล้างมือนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างขอให้ทุกท่านปลอดภัยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ